ถวายนะคะจาก ร้านอาหารข้าวแกงเจ๊นงประตูเมืองเชียงใหม่นะคะ ส่งภัตตาหารมาถวายวันนี้นะคะ ขอบุญกุศลนี้อุทิศให้บรรพบุรุษ เทวดาที่คุ้มครองเจ้ากรรมนายเวร และขอให้คุณรจนาพร พิทักษ์อังกูลนะคะหายจากการเจ็บป่วยด้วยค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ วันนี้การคมนาคมสะดวกนะคะ ส่งแบบแช่แข็งมาเลยค่ะ ขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับตารางการตรวจรักษาฟรีนะคะประจำเดือนมกราคม 2568 ของพุทธบูชาคลินิกวัดป่าประสิทธิวาสนะคะ เดือนมกราคมก็เหลืออีก2วันก็คือวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2568 มีการตรวจรักษาโรคฟัน